และประการที่2ครับก็ในเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลครับสำหรับการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลสามารถทำได้หลักๆเนี่ยก็ได้หลายอย่างด้วยกันนะครับตั้งแต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับคือการรวมตัวของคน2คนขึ้นไปมาร่วมหุ้นกันนะครับเรื่องของบริษัทจำกัด
ครับ
บริษัทจำกัดก็คล้ายๆกับห้างหุ้นส่วนจำกัดครับการรวมตัวของคน2คนเหมือนกันร่วมกันลงทุนและ ทุนจดทะเบียนเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่1บาทขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ต่างคือความรับผิดเมื่อกี้เราบอกว่า หุ้นส่วนผู้จัดการรับผิดชอบในหนี้ทั้งจำนวนแบบไม่จำกัดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่บริษัทจำกัดคนที่เป็นกรรมการผู้มีอำนาจคนนั้นเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบแทนนิติบุคคลนั่นเองครับเมื่อมีบริษัทจำกัดไล่ไปสู่บริษัทมหาชนนะครับบริษัทมหาชนก็ใหญ่ไปเรื่อยๆหรือการรวมตัวของบริษัทกิจการร่วมค้าอย่างนี้ก็เป็นไปได้
ครับ